ทดสอบลวดเชื่อมทั้งหมด 4 ประเภทด้วยกันลวดเชื่อมธรรมดาลวด L55 ลวดสแตนเลสลวดเหล็กหล่อกับรุ่น S400 ยี่ห้อ VALU VALU ตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่น S400 กำลังแอมป์ที่สูงสุดอยู่ที่ 100 แอมป์รองรับกับขนาดของลวดเชื่อมได้สูงสุดอยู่ที่ 3.2 มิลโดยวันนี้เราจะใช้สายที่มีความยาวถึง 15 เมตร กับใช้ลวดชนิดต่างๆเนี่ยมันเชื่อมได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลองกัน อันนี้เราจะลองที่ลวดเชื่อมเหล็กขนาด 2.6 นะครับ นี่เหล็กฉากบางๆอย่างนี้เลยนะ งานเชื่อมส่วนใหญ่จะเป็นพวกงาน DIY ผู้ใช้งานส่วนใหญ่จะไปเชื่อมเนี่ยก็จะเป็นพวกเหล็กฉากเหล็กกล่องเหล็กแป๊บบางๆไม่ใช่ว่าจะแค่ปรับให้ไฟมันแรงได้ในงานแต้มหรืองานแท็กเครื่องเชื่อมที่มีประสิทธิภาพที่ดีต้องสามารถบังคับกระแสไฟให้ต่ำลงมาได้ตามที่เราต้องการนะครับ ต่อมานี่เป็น L55 นะฮะ L55 เป็นขนาด 2.6 มิลนะครับ L55 เนี่ยมันเป็นลวดที่จุดติดอาร์คยากมากแล้วเราอยากจะรู้ว่าไอ้ตัวเล็กขนาดเนี่ย มันเชื่อมได้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลองกัน เครื่องตัวขนาดนี้ใช้ลวด L55 ขนาด 2.6 เนี่ยได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองเป็นลวด E308L นะครับเป็นลวดสแตนเลส 3.2 เดี๋ยวเราจะมาลองกับงานเชื่อมสแตนเลสเลยซึ่งจะมีความหนาอยู่ที่ประมาณ 8 มิลนะครับ สวยงาม โอเค ทีนี้ถึง ลวดประเภทสุดท้ายนะฮะก็คือลวดเชื่อมเหล็กหล่อเป็นไซส์ 3.2 ชิ้นงานอันนี้มันเป็นเหล็กหล่อ นะมันแตกออกมาเลยนะครับแล้วก็ต้องมาเชื่อมให้ติดกันนะครับแต่ว่าการเชื่อมเนี่ยมันจะต้องผ่านเรื่องของการสร้างอุณหภูมิเหมือนเผาชิ้นงานตรงนี้ให้มันเกิดความร้อนเพราะว่าเนื่องจากว่าเหล็กพวกนี้มันมีคาร์บอนสูงมากถึงสามารถทำการเชื่อมได้จะให้ดีเนี่ยมันต้องเผาให้แดงให้สุกเลยนะเวลาเราปล่อยลวดเชื่อมออกไปปุ๊บลวดตัวนี้มันจะสามารถละลายลงไปที่ชิ้นงานได้ดีเลย วันนี้เรามา ลองให้เห็นเลยนะครับว่าสามารถเชื่อมเหล็กหล่อได้จริงนะครับ ผมเชื่อได้เลยนะครับว่าไอ้ตัวเครื่องขนาดเล็กขนาดเนี้ยนะคงจะไม่มีใครเนี่ยไปใช้ลวดเชื่อมขนาดใหญ่อย่างแน่นอนกับตัวเครื่องตัวนี้ที่ดีที่สุดเลยนะอยู่ที่ 2.6 อาจจะมี 3.2 บ้างนิดหน่อยแล้วอีกทั้งเรื่องของการใช้สายเชื่อมที่ต่อที่ยาวเนี่ยอุปกรณ์ภายในตัวเครื่องที่ดีเนี่ยเครื่องมีความร้อนสูงยังไงเนี่ยการเชื่อมกระแสไฟมันจะไม่สะดุด ก็วันนี้โดยประมาณนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวไว้โอกาสหน้ามาพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้สวัสดีนะครับ